รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อมรินทร์ทีวี
สนับสนุนการโคจรโดย สมุดโคจรทราเวล
เสือคือสัตว์ที่บ่งบอกความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าและแหล่งน้ำ กับการโคจรของผมได้พบกับเรื่องราวของสองเสือในนครสวรรค์ เสือโคร่งเจ้าป่าแห่งผืนป่าแม่วง เสือต่อปลาในแหล่งน้ำบึงบอระเพ็ด นี่คือสัตว์ป่าและสัตว์น้ำที่หายาก ซึ่งผมได้ออกเดินทางตามหากับความมหัศจรรย์ของเรื่องราวสองสัตว์นี้ ที่ผู้คนกำลังมาช่วยกันอนุรักษ์เพื่อเพิ่มความสมบูรณ์ของธรรมชาติบ้านของสัตว์จนเกิดเป็นงานที่เป็นจุดเริ่มต้นของการร่วมมือกันในวันนี้ สองเสือปากน้ำโพ
และแล้วมันก็เกิดขึ้นจริงๆครับคุณผู้ชมครับกับเรื่องราวที่ผมเฝ้ารอมามันมาถึงวันนี้แล้วครับคุณผู้ชมมันคือวันที่ผมมีความสุขมากๆวันหนึ่งเลยทีเดียวนี่คือสองเสือปากน้ำโพ สองพันยี่สิบสอง จัดขึ้นที่จังหวัดนครสวรรค์วันนี้มีเรื่องราวดีๆเยอะแยะมากมายพาคุณผู้ชมเข้าไปสัมผัสด้านในเลยตามผมมาครับผม
ต้องบอกคุณผู้ชมเลยครับว่างานสองเสือปากน้ำโพ ส สองพันยี่สิบสอง ในครั้งนี้คึกคักมากๆเลยทีเดียวครับ มีผู้คนและหน่วยงานต่างๆ ที่เล็งเห็นถึงความสำคัญของสองเสือมาร่วมกันจัดงาน โดยมีทั้งส่วนของการเสวนา โซนนิทรรศการ วิชาการขององค์กรต่างๆ และโซนการจัดจำหน่ายสินค้าของชาวบ้านในพื้นที่ ซึ่งก่อนอื่นนั้นเราได้รับเกียรติจากท่านจตุพรบุรุษพัฒน์ปลัดกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมมาบอกเล่าที่มาที่ไปของงานในครั้งนี้กันก่อนครับ
นโยบายของกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยคือการดูแลเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมเนี่ยหัวใจก็คือการทำให้ป่านี้คงอยู่ แล้วก็ไม่โดนทำลาย มันก็มีเกี่ยวข้องกับเรื่องของสิ่งมีชีวิตเข้ามาเกี่ยวข้องคือเรื่องของสัตว์ป่า เสือเนี่ยเป็นระบบห่วงโซ่อาหารที่สูงสุดนะครับคืออยู่บนสุดของห่วงโซ่อาหาร ถ้าป่าไหนเนี่ยนะครับมีเสือมากเนี่ยก็ชี้เห็นถึงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศของป่านั้นๆเพราะเชื่อว่าเมื่อป่ามีความสมบูรณ์เนี่ยเสือก็จะกลับเข้ามามี เรียกว่ามีปริมาณที่เพิ่มมากขึ้นนะครับอันนี้คือหัวใจ เพราะนั้น การเพิ่มปริมาณเสือเนี่ยก็คือหมายถึงการเพิ่มเรื่องของการดูแลเรื่องของพื้นที่ป่า แต่การเพิ่มของพื้นที่ป่าเนี่ยครับมันต้องเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนทุกภาคส่วน เสืออีกตัวหนึ่งคือป่าเสือตอนเมื่อก่อนชุมมากในนครสวรรค์นะ แต่ในปัจจุบันเนี่ยแทบจะ สูญพันธุ์ไปละ ถ้าปลาเสือตอนจะกลับมา คุณภาพน้ำต้องกลับมาด้วย เพราะฉะนั้นก็เหมือนกัน ถ้าแหล่งน้ำไม่มีความอุดมสมบูรณ์หรือไม่มีความสะอาดพอเนี่ยปลาเสือตอนไม่กลับมา เพราะฉะนั้นสองส่วนนี้ก็เหมือนกับปรัชญาว่าวันนี้ นครสวรรค์ก็จะกลับมาดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมไม่ว่าเรื่องของป่า เรื่องของคุณภาพน้ำ นะฮะวันนี้ที่จัดที่นครสวรรค์เนี่ยก็เห็นได้ว่าเราเชิญภาคประชาสังคมภาคประชาชนเนี่ยมาร่วม เอ็ม โอ ยู ในการที่จะดูแลพื้นที่ป่าของท่าน สิ่งที่ตามมาไม่ว่าเรื่องของเศรษฐกิจการท่องเที่ยวก็จะกลับเข้ามานะครับสำคัญสุดพี่น้องอยู่ในคุณภาพชีวิตที่ดีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่าอันนี้เป็นหัวใจสำคัญที่สุดเป็นโครงการที่มีความสำคัญนะครับและผมคิดว่าจะเป็นต้นแบบในการดูแลในพื้นที่ทั่วไปของประเทศไทยครับ
คุณผู้ชมครับภายในงานในครั้งนี้ยังมีอีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่เป็นแรงผลักดันให้เกิดงานงานนี้ขึ้นมาในพื้นที่ไม่ใช่ใครที่ไหนครับท่านพ่อเมืองของเรานั่นเองท่านชยันสิริมาศผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์นั่นเองครับ
ณวันนี้การเริ่มต้นสองเสือปากน้ำโพที่มาเป็นยังไงครับท่านผู้ว่าครับ
ก็เกิดขึ้นจากการที่นครสวรรค์เนี่ยเรามีป่าพื้นใหญ่ด้านฝั่งตะวันตกนะครับก็คือป่าแม่วงซึ่งติดต่อกับพื้นที่ของป่าห้วยขาแข้งจากการสังเกตการพบว่ามีจำนวนเสือโคร่งเนี่ยเพิ่มมากขึ้นในจังหวัดของเรานะถึงสิบสี่ตัวเราก็เลยคิดว่าถ้าเราหยิบยกเรื่องเสือขึ้นมาเนี่ยใช้เป็นแนวทางในการพัฒนาเนี่ยก็จะทำให้ผลประโยชน์ต่อเนื่องก็คือผืนป่าก็จะอุดมสมบูรณ์ซึ่งตอนนี้ทางจังหวัดได้ร่วมกับทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมเนี่ยอยากจะพัฒนาให้ผืนป่าแม่วงเนี่ยเป็นมรดกโลกต่อไปนะครับซึ่งถ้าผืนป่าแม่วงเป็นมรดกโลกแล้วก็มีจำนวนเสือเพิ่มขึ้นตั้งเป้าหมายไว้ประมาณสามสิบสี่ตัวเนี่ยนะครับก็จะถือว่าเป็นตัวชี้วัดของความสมบูรณ์ในส่วนของเสืออีกตัวนึงนะครับก็คือเสือต่อเนี่ยครับขณะนี้ทางกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม รวมทั้งกระทรวงมหาดไทยนะครับได้จับมือกันในการที่จะพัฒนาคุณภาพน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติหลายๆแห่งนะครับโดยเฉพาะบึงบรเพชรหากเราทำให้น้ำในบึงบรเพชรเนี่ยมีความใสสะอาดคุณภาพน้ำดีขึ้นเราก็จะมีการทดลองนำเอาปลาเสือตอเนี่ยปล่อยลงไปในบึงถ้าปลาเสือตออยู่ได้เมื่อไหร่นะก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของการพัฒนาบึงบรเพชรโชคดีที่ว่าองค์กรที่เห็นความสำคัญของการอนุรักษ์ป่ารวมทั้งการอนุรักษ์ทรัพยากรน้ำได้มาร่วมกันเป็นโอกาสที่ดีที่จังหวัดนครสวรรค์เราเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่ในการขับเคลื่อนโดยให้ทุกหน่วยงานนะครับมาร่วมกันทำงานในจังหวัดเราส่วนผลประโยชน์ตามมาเนี่ยครับก็คือเรื่องของการท่องเที่ยวสิ่งที่เราทำในวันนี้เราก็จะเปิดมุมมองของการท่องเที่ยวยุคใหม่ที่เราเรียกว่าการท่องเที่ยวที่ทรงคุณค่าและมีความยั่งยืนเราก็มีสถานท่องเที่ยวรวมทั้งด้านวัฒนธรรมการส่งเสริมและอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนครสวรรค์เราก็มีชื่อเสียงอยู่แล้วนะครับในเรื่องของอาหารอร่อยนะครับเรายังมีของฝากต่างๆมากมายครับมาเที่ยวนครสวรรค์ด้วยความสุขครับ
คุณผู้ชมครับเราได้ฟังที่มาของงานในวันนี้กันไปเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกครับว่าสองเสือของเรานั้นจะสามารถสร้างคุณค่าให้เกิดขึ้นต่อจังหวัดและต่อประเทศของเราได้อย่างแน่นอนครับและไฮไลท์ที่ผมเฝ้ารอของงานในวันนี้คือการที่ทุกภาคส่วนกว่า สี่สิบ หน่วยงานจะได้ร่วมมือกันสร้างแนวทางในการอนุรักษ์สัตว์ป่าและสัตว์น้ำที่หายากทั้งสองชนิดผ่านการร่วมมือกันเป็นปฏิญญาสองเสือปากน้ำโพผมเชื่อว่าภาพในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญของการอนุรักษ์ฟื้นฟูพัฒนาทรัพยากรธรรมชาติระบบนิเวศความหลากหลายทางชีวภาพสัตว์ป่าสัตว์น้ำซึ่งทั้งหมดจะต้องกลับมาอุดมสมบูรณ์เพื่อพวกเราทุกๆคนอย่างแน่นอนครับ
สมุดโคจรชวนคุณผู้ชมรายการร่วมกิจกรรมตอบคำถามรุ้นรับกระเป๋าผ้ารักโลกลายเสือจำนวนหกรางวัลติดตามกติกาได้ที่ Facebook สมุดโคจรนะครับสนับสนุนการโคจรโดย Royal Hill Golf Resort and Spa
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับงานสองเสือปากน้ำโพที่จังหวัดนครสวรรค์ครับคุณผู้ชมครับถ้าพูดถึงเรื่องราวของเสือถือว่าเป็นดัชนีชี้วัดความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่าโดยเฉพาะอย่างยิ่งป่าแม่วงซึ่งมีประชากรเสือโคร่งอยู่ในพื้นที่และเรื่องราวของการอนุรักษ์เสือจะเป็นอย่างไรต้องมาพูดคุยกับเจ้าถิ่นพี่หมูเนรมิตสงแสงหัวหน้าอุทยานแห่งชาติแม่วงครับ
ภาพรวมมันก่อนเลยครับสองเสือปากน้ำโพ มีวันนี้ได้ยังไงเชิญเลยครับพี่
งานนี้มันมาจากในเรื่องของเรียกว่าเราอยากจะขับเคลื่อนงาน จากความคิดแรกๆเลยครับคือว่าทำไมป่าแม่วงเสือโคร่งมีอุดมสมบูรณ์ก็จริงแต่มันน่าจะเพิ่มได้มากกว่านี้อีกนะพื้นที่ห้าแสนกว่าไร่ตรงนี้ต่อเนื่องมาจากเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งห้วยขาแข้งถือเป็นเมืองหลวงของสัตว์ป่าเสือโคร่งที่ห้วยขาแข้งซึ่งปัจจุบันความหนาแน่นของเขาเนี่ยอยู่ที่ สองจุดห้า ตัวต่อร้อยตารางกิโลเมตรซึ่งมากกว่าหลักวิชาการตั้ง สองจุดห้า เท่าแต่งานวิจัยของเราสิบปีเรามีเสือสิบเอ็ดตัวก็จริงแต่ความหนาแน่นเชิงวิชาการอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ตัวต่อร้อยตารางกิโลเมตรมันไปได้อีกแล้วจะไปยังไงมีสามมิติในการจัดการเสือโคร่งมิติที่หนึ่งก็เรียกว่าจัดการชนิดพันธุ์ชนิดพันธุ์ที่เราสนใจคือเสือโคร่งเราทำกับเขาทุกวิธีการวิจัยติดตามสถานภาพมองเขาดูเขาช่วยเขาสืบพันธุ์หรือแม้ทั้งชนิดพันธุ์ที่เป็นประชากรเหยื่อสองมิติของการจัดการถิ่นที่อยู่อาศัยหรือจัดการป่าป่าก็คือบ้านของเขาทำบ้านของเขาให้น่าอยู่สามก็เรียกว่าจัดการเชิงคนก็คือต้องรู้ก่อนรับทราบรับรู้มาช่วยกันขับเคลื่อนมาช่วยกันดูแลป้องกันมาช่วยกันวิจัยก็ยังได้เลยจัดการสามมิติเนี้ยก็ควรจะช่วยกันโดยเฉพาะภาคส่วนที่อยู่ใกล้ชิดโดยเฉพาะชุมชนการก่อตั้งมูลที่เสือเป็นอีกแนวคิดหนึ่งที่เราอยากขับเคลื่อนผมมองว่ามันเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งที่จะสามารถช่วยกันมาดำเนินการในการจัดการสามมิติหนุนเสริมให้มันเร่งกระบวนการให้มันดีขึ้นอีกก็เลย กลายมาเป็นจุดเริ่มต้นเริ่มจากงานสองเสือปากน้ำโพณวันนี้
คุณผู้ชมเสืออยู่ส่วนเสือครับเราไม่ต้องยุ่งกับเขา
ไม่ยุ่ง
แต่เราจะใช้เขาเนี่ยแหละครับ เป็นประหนึ่งว่าตราสัญลักษณ์
ใช่
ที่บ่งบอกถึงความอุดมสมบูรณ์ของผืนป่า
ใช่ครับ
และเมื่อผืนป่ามีความอุดมสมบูรณ์
อ่า
คุณนั่นแหละ จะอยู่ดีกินดี
ใช่
ผลแบบนี้มันจะเป็นผลที่เป็นกระทบชิ่งสำคัญด้วยแล้วก็ก่อให้เกิดสิ่งดีๆมากมายขึ้นในพื้นที่ทั้งหมดเลยทีเดียว
ได้ฟังเรื่องราวความสำคัญของเสือตัวแรกกันไปเป็นที่เรียบร้อยต้องบอกเลยครับว่าถ้าไม่มีผืนป่าเสือก็ไม่มีที่อยู่ครับผู้คนก็ไม่สามารถอยู่ได้เช่นกันครับเมื่อมีป่าก็ต้องมีน้ำอีกหนึ่งเสือนั่นก็คือปลาเสือต่อดัชนีชี้วัดความสมบูรณ์ของแหล่งน้ำที่เขาบอกว่าได้สูญหายไปจากแหล่งน้ำบึงบอระเพ็ดมาหลายสิบปีและวันนี้ครับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจะได้ช่วยกันฟื้นคืนชีพให้กับปลาเสือต่ออีกครั้งหนึ่งผมได้มีโอกาสมาพูดคุยกับท่านรองอธิบดีกรมประมงท่านบัญชาสุขแก้วครับ
กระทรวงเกษตรและสหกรณ์นะครับก็มีหน่วยงานในสังกัด ที่สำคัญก็คือกรมประมงซึ่งหน้าที่หลักของกรมประมงก็คือ มีหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรประมงก็คือสัตว์น้ำนะครับกุ้งหอยปูปลาให้มีความยั่งยืนบึงบอระเพ็ดนะครับเป็นแหล่งน้ำขนาดใหญ่ ฉะนั้นในการบริหารจัดการบึงบรเพชรแห่งนี้ให้เกิดความยั่งยืนแล้วเนี่ยเรามีแผนในการบริหารจัดการสำรวจรวบรวมชนิดพันธุ์สัตว์น้ำซึ่งก็เป็นสิ่งที่ดีที่เรายังพบว่ายังมีความหลากหลายทางทรัพยากรสัตว์น้ำนี่เยอะมากๆปลาเสือตอเนี่ยถือว่าเป็นปลาที่มีคุณค่ายิ่งทางเศรษฐกิจแม้แต่ปัจจุบันนี้อาจจะมีปริมาณน้อยและเขาเองก็ได้ถูกขึ้นบัญชีเป็นสัตว์ที่ใกล้สูญพันธุ์จึงได้ออกกฎหมายมาคุ้มครองเขาโดยกำหนดให้เป็นสัตว์ป่าชนิดคุ้มครองที่เพาะพันธุ์ได้ที่สำคัญคือเรามีความเพาะพันธุ์ปลาเสือตอแห่งแรกในประเทศไทยส่วนหนึ่งก็ได้นำไปปล่อยในบึงบรเพชรเพื่อให้เขาคงอยู่ซึ่งการผสมพันธุ์วางไข่ในแหล่งน้ำจริงๆการมีปลาเสือตอในแหล่งน้ำก็บ่งบอกถึงดัชนีหลายประการดัชนีที่สำคัญที่สุดก็คือดัชนีวัดคุณภาพน้ำนั้นแสดงว่ายังอยู่ในคุณภาพที่สามารถที่จะให้เขาคงพันธุ์ได้กรมประมงเองก็มีการรวบรวมพันธุ์เอาไว้ตามศูนย์วิจัยต่างๆนอกจากปลาเสือตอแหล่งนี้เป็นแหล่งสำคัญที่อยู่อาศัยของจระเข้แหล่งใหญ่ที่สุดของประเทศไทยที่อยู่ในธรรมชาตินะครับที่นี่เป็นแหล่งที่เหมาะและก็เราได้รวบรวมที่ต่างๆของประเทศไทยที่จับได้ก็จะส่งมารวบรวมไว้ที่นี่ส่วนหนึ่งในธรรมชาติก็มีอยู่แล้วหลักหลายสิบตัวบางช่วงเขาก็ขึ้นมาวางไข่และก็มีเจ้าหน้าที่ไปเฝ้าเพื่อให้เขาเกิดความสมดุลทางธรรมชาตินี่เป็นวิธีการที่กรมประมงต้องเป็นผู้รับผิดชอบทั้งสิ้นครับ
คุณผู้ชมครับภายในงานสองเสือปากน้ำโพ สองพันยี่สิบสอง ซึ่งผมได้มีโอกาสมาร่วมงานในวันนี้มีการจัดนิทรรศการความรู้ต่างๆของการวิจัยเครื่องไม้เครื่องมือในการอนุรักษ์สองเสือผ่านองค์กรต่างๆที่น่าสนใจมากๆอย่างเช่นโครงการพัฒนาแห่งสหประชาชาติประจำประเทศไทยหรือ ยู เอ็น ดี พี Thailand ที่นำเครื่องมือในการสำรวจเสือมาจัดแสดง องค์การกองทุนสัตว์ป่าโลกสากล ดับเบิลยู ดับเบิลยู เอฟ ที่มาเล่าเรื่องราวของประชากรสัตว์ในผืนป่าแม่วง มูลนิธิสืบนาคเสถียรกับเรื่องราวป่ารอยต่อห้วยขาแข้ง สมาคมอนุรักษ์สัตว์ป่า ดับเบิลยู ซี เอส ประเทศไทยที่ทำโครงการผืนป่าตะวันตก องค์การแพนเทราประเทศไทยที่มีเหล่าน้องๆวัยรุ่นให้ความสนใจศึกษาอุทิศตัวเพื่อทำงานด้านการสำรวจเสือ สมาคมสัตววิทยาแห่งลอนดอนหรือ แซด เอส แอล ประเทศไทยที่ต่อยอดจากการสำรวจสัตว์สู่แผนการรองรับและการจัดการสัตว์อย่างเป็นระบบอุทยานแห่งชาติแม่วงสำนักบริหารพื้นที่อนุรักษ์ที่ สิบสอง ที่เป็นเจ้าของพื้นที่ของเจ้าเสือโคร่งที่มีเรื่องราวสัตว์ป่าในพื้นที่มาจัดแสดงสำนักงานสิ่งแวดล้อมและควบคุมมลพิษที่ สี่ ที่ดูแลเรื่องการปรับปรุงน้ำในบึงบอระเพ็ดให้กลับมาสดใสน้องๆนักเรียนจากโรงเรียนเทศบาลวัดไซใต้ที่มาทำงานศิลปะปลาเสือต่อ มหาวิทยาลัยมหิดล วิทยาเขตนครสวรรค์ที่นำผลิตภัณฑ์ทางการเกษตรจากความอุดมสมบูรณ์ของพื้นที่มาให้ได้ชิมกัน และอีกหลากหลายภาคส่วนเลยทีเดียวครับแหมคุณผู้ชมครับได้เห็นแบบนี้แล้วก็ชื่นอกชื่นใจมากๆเลยทีเดียวครับที่พวกเราหลายๆคนหลายๆภาคส่วนมาช่วยกันจับมือไปด้วยกันทั้งภาครัฐเอกชนมูลนิธิและชาวบ้านต่างๆทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อความอยู่ดีมีสุขของพวกเราไม่ใช่แค่สองเสือแต่หมายถึงพวกเราทุกคนนั่นเองครับ
สมุดโคจรชวนคุณผู้ชมรายการร่วมกิจกรรมตอบคำถามรุ้นรับกระเป๋าผ้ารักโลกลายเสือจำนวนหกรางวัลติดตามกติกาได้ที่ Facebook สมุดโคจรนะครับ สนับสนุนการโคจรโดยสมุดโคจรทราเวล
ขอต้อนรับกลับเข้าสู่รายการสมุดโคจรกับงานสองเสือปากน้ำโพที่จังหวัดนครสวรรค์ครับอีกหนึ่งไฮไลท์ของงานในวันนี้กับการเสวนาที่มีหลากหลายภาคส่วนมาเล่าการทำงานถ่ายทอดเรื่องราวความรู้ให้ได้รับฟังกันทั้งเสือโคร่งและปลาเสือต่อรวมไปถึงเทคโนโลยีต่างๆในด้านการจัดการสิ่งแวดล้อมรวมไปถึงผมในฐานะสื่อมวลชนที่อยากจะบอกเล่าเรื่องราวสองเสือให้พี่น้องประชาชนได้รับฟังกันอีกด้วยล่ะครับ
ตอนแรกท่านผู้ว่าชยันชวนผมเข้าไปในป่า ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าท่านผู้ว่าท่านนี้มาแปลกดี แต่หลังจากไปอยู่กับท่านสองวันหนึ่งคืน ผมเข้าใจได้อย่างหนึ่งว่าเจตนาที่ท่านต้องการจะทำท่านต้องการจะบอกว่าณวันนี้เทรนด์เรื่องราวของการสร้างเศรษฐกิจหนึ่งในนั้นคือเรื่องราวของสิ่งแวดล้อม มีเสือขึ้น สามสิบสี่ ตัวก็ถ้าพูดเป็นภาษาผมนะ ดีใจ แต่ก็เรื่องของเสือให้เสืออยู่ในป่าอย่างสงบสุข แต่เราจะมีรายได้มากมายมหาศาลจากเจ้าเสือพวกนี้ด้วย มันจะดีขนาดไหน เช่นเดียวกันครับ เรื่องราวของบึงบรเพชร เรื่องราวของแหล่งน้ำปลาเสือตอลายใหญ่ อยู่ในแหล่งน้ำธรรมชาติ พวกเราสบายใจได้เลยนั่นหมายถึงว่าน้ำในแหล่งน้ำธรรมชาติของเรา สะอาดบริสุทธิ์ และสามารถเป็นที่พึ่งพาให้กับการประปา เรียกว่าลุ่มน้ำหลักๆ ทั่วประเทศได้ เราต้องเอาเรื่องราวของสิ่งแวดล้อมใส่ใจไว้ในหัวใจของเรานะครับ เมื่อมันอยู่ในหัวใจของเรา การกระทำของเรามันจะออกมาโดยอัตโนมัติเอง เพราะฉะนั้นนี่คือหน้าที่ที่พวกเราทุกคนควรจะทำนั่นก็คือดึงเอาสิ่งแวดล้อมเอาไว้ในหัวใจของทุกๆคนครับขอบคุณครับ
มาถึงงานสองเสือปากน้ำโพทั้งทีต้องพูดถึงเรื่องราวของคน คนที่อยู่บริเวณโดยรอบไม่ว่าจะเป็นคนชายขอบที่อุทยานแห่งชาติแม่วง หรือว่าคนที่อยู่โดยรอบบึงบรเพชรชุมชนเหล่านี้มีเรื่องราวที่น่าสนใจ มีของดีของเด็ดของจังหวัดนครสวรรค์นำมาภายในงานนี้ด้วย อ้าวมาถึงร้านนี้สวัสดีครับผมร้านนี้ชื่อว่า
สวัสดีค่ะ กลุ่มวิสาหกิจชุมชนกลุ่มเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำและแปรรูปจังหวัดนครสวรรค์ค่ะเราก็จะมีรากบัวที่อยู่ในบึงบอระเพ็ดเรานะคะ
ฮะ
แล้วก็มีเม็ดบัวค่ะ
อืม
เราเลี้ยงกุ้งแปรรูปกุ้งค่ะ
อ๋
แต่ว่าเราทำกุ้งไม่ลอกคราบ
อ
แล้วก็เอามาทำเป็นกุ้งฟู สอบทานได้เลยค่ะ แคลเซียมจะได้จากเปลือกกุ้งของเรานะเปลือกบางเจ้าแรกในนครสวรรค์นะคะ
บาง
ที่เลี้ยงกุ้ง
วิสาหกิจชุมชนแปรรูปปลาแม่ลำจวนครับ
แม่ลำจวน
ครับผม
ไล่มาเป็นเรื่องราวของปลาทั้งหมดเลย
ใช่ครับ
นี่
นะฮะ
ปลาขยง
ครับ
เนี่ย
อร่อยไหมครับ
เนื้อหนึบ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 
นี่นะครับ นี่คือคำขวัญของจังหวัดนครสวรรค์ครับปลารสเด็ดปากน้ำโพ น้ำจากบึงบรเพชรเนี่ยจะมีคุณค่าทางอาหารสูง
อืม
เลยทำให้ปลาเนี่ยมีรสชาติกลมกล่อมหวานอยู่ในตัว
พุทธจิรภาปลาส้มนะครับ
แทมทาราแลมแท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 มอ่ะไปร้านนู้นเลย
สวัสดีค่ะ
อ๋ออยู่ตรงนี้ก่อนสวัสดีครับ
น้ำพริก
สวัสดีครับคุณแม่คุณแม่ชื่ออะไรจ๊ะ
ป้านีค่ะ
ป้านี
วันนี้ป้าขายน้ำพริกกลุ่มน้ำพริกแม่วงป้านี
มาจากแม่วง
ค่ะ วันนี้ก็มีเมนูก็น้ำพริกนรกแมงดา
นรกแมงดา
พริกกุ้งเสีย
กุ้งเสียบ
ปลาร้าเจียวบองนรกปลาย่าง
นรกปลาย่าง
ตัวท็อปของร้านเลยค่ะน้ำพริกเผาไข่เค็มของเราจะรสจัด
รสจัดจัดว่า
เผ็ดค่ะ
อ๋อโอเค
จัดจ้าน
อ๋อโอเค คุณแม่น่าจะทำติดต่อกับบ้านนี้เข้าไว้ ถ้ากินด้วยกันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บเข้ากันมั่งอยู่นี่ธรรมดามองเพียวๆก่อน
มองเพียวๆเลยค่ะกลมกล่อมเครื่องเยอะ
อืม
เครื่องเยอะ
อืม ต่อไป บองประทับปลา
<laughs>
ไส้ตัน
อ่า ถูกกัน ย ปลาเสือ
เอาสเต็กมาแลกก็ไม่ยอมยิ่งแบบน้ำพริกนะมาเจอกับปลาแห้งแบบนี้นะโอ้ย ไม่ต้องไปไหนแล้วจริง
ถ่ายเยอะๆ
และนี่คือผลต่อยอดความอุดมสมบูรณ์ของทรัพยากรในพื้นที่ชายขอบผืนป่าแม่วงและผืนน้ำบึงบรเพชรที่สานต่ออาชีพสร้างผู้ประกอบการสู่การสร้างผลผลิตและสินค้าดีๆแบบนี้ และสำหรับงานในวันนี้ครับผมเชื่อในความมุ่งมั่นทุ่มเทของทุกคนว่าสองเสือแห่งเมืองปากน้ำโพจะเป็นต้นแบบในการอนุรักษ์สัตว์ให้กับทุกภูมิภาคจากจุดเริ่มต้นหัวใจเดียวกันหัวใจแห่งการอนุรักษ์สมุดโคจรขอเป็นส่วนหนึ่งที่จะบอกเล่าเรื่องราวดีๆของทรัพยากรที่ทรงคุณค่าในบ้านหลังนี้ที่เรียกว่าประเทศไทยให้ความอุดมสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นต่อไปเรื่อยๆและหวังว่าอนาคตเราจะได้เห็นเสือในธรรมชาติมากยิ่งขึ้นได้เห็นปลาเสือต่อกลับมาแหวกว่ายในบึงบรเพชรอีกครั้งหนึ่งและสุดท้ายนี้ครับขอขอบคุณกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมกระทรวงเกษตรและสหกรณ์จังหวัดนครสวรรค์และอุทยานแห่งชาติแม่วงแล้วกลับมาพบกับรายการสมุดโคจรได้ใหม่สำหรับวันนี้สวัสดีครับ
อมรินทร์ทีวี